พอพูดถึงแบคทีเรียเนี่ยสิ่งที่จะใช้ในการรักษาเนี่ยก็คือยา ปฏิชีวนะนั่นเองแต่ปัญหาของการใช้ยาปฏิชีวนะก็คือเรียกว่าปัญหา การดื้อยานั่นเองนะครับคำถามวันนี้ก็เลยจะถามเกี่ยวกับว่า ถ้าเทียบกันแต่ละภูมิภาคแล้วครับภูมิภาคไหนมีปัญหาที่ มีผู้เสียชีวิตจากปัญหาดื้อยาจากเชื้อโรคเนี่ยมากที่สุด มีช้อยด้วยกัน3ข้อนะครับ ข้อ A นะเดี๋ยวไปดู3ข้อนะฮะ ข้อ A แอฟริกานั่นเอง ข้อ B เอเชีย ข้อ C อเมริกาใต้จะเห็นว่า3 choice ที่เอามาเนี่ยไม่มียุโรปอเมริกาเลยนะคือปัญหาอันนี้ฮะเรื่องเชื้อดื้อยาเนี่ยส่วนใหญ่จะพบใน ประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ประเทศพัฒนาแล้วไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยหรือประเทศยากจนเนี่ยโอ้โหมีปัญหาเยอะมากแต่ปัญหาที่คำถามคือประเทศไหนโดนหนักสุดฮะภูมิภาคไหนโดนหนักสุดคือแอฟริกาเอเชียแล้วก็อเมริกาใต้นั่นเองครับ
ที่ไหนที่ดื้อยา มากที่สุดใช่ไหมครับเราก็มีแอฟริกาเรามีเอเชียเรามี
ครับ
อเมริกาใต้ให้เลือกนะครับส่วนใหญ่ก็ตอบ แอฟริกากันมานะฮะไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเชิญพี่ตั้มเฉลยครับ
ครับ คำตอบครับภูมิภาคที่มีปัญหาผู้เสียชีวิตจากการดื้อยาของเชื้อโรคเนี่ยมากที่สุดก็คือ ข้อ A นั่นเองครับแอฟริกานั่นเองฮะ ข้อมูลจาก Lancet นะครับวารสารการแพทย์ชื่อดังปี 2019 นะครับเพราะว่าทวีปแอฟริกามีอัตราการเสียชีวิตจากการดื้อยาของเชื้อโรคหรือ antimicrobial resistance มากที่สุดนะครับไปดูตัวเลขเลยดีกว่านะครับนี่ อันนี้คืออัตราการเสียชีวิตต่อ 1,000 รายนะครับ อันบนนี่คือ North Africa กับ Middle East ก็คือกลุ่มชาติอาหรับนะ11 อันบนนี่คือน้อยนะน้อยสุด ที่2คือ Southeast Asia ของเรานี่เองแล้วก็โอเชียเนียนะ อันดับ3คือลาตินอเมริกาคาริเบียน14ต่อแสนนะฮะ แล้วก็ Central Eastern Europe นะส่วนใหญ่จะที่เยอะเนี่ยเป็น Eastern Europe มากกว่า17นะครับ South Asia อินเดียนี่ก็21แต่ที่หนักสุดเลยอย่างที่บอกเฉลยไปนะ Sub-Saharan Africa คือ ประเทศแอฟริกาที่อยู่ใต้จาก ทะเลทรายซาฮาราเนี่ย23 รายต่อ 100,000 คนนี่เยอะที่สุดแล้วนะ ดูจากกราฟจะได้เห็นชัดนะครับสีเขียวนี่คือภูมิภาคต่างๆในแอฟริกาเนี่ยคือนำโด่งมาเลยนะฮะที่สีฟ้าลงมาก็คือในเอเชียใต้นะ ส่วนใหญ่ก็คือประเทศกำลังพัฒนาทั้งนั้นถ้าเป็นสหรัฐอเมริกากับยุโรป ตะวันตกเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหานี้เท่าไหร่นะ ไปดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือชาร์ตที่เห็นนะ คือตัวเลขเป๊ะๆเลยเนี่ยก็คือตอนปี 2019 คนตายจาก AMR เนี่ยโรคดื้อยาเนี่ยนะฮะ 1.27 ล้านคนนะนี่คือโดยตรงนะเฉพาะโดยตรงนะครับเดี๋ยวผมพูดไปเมื่อกี้พูดผิดนิดนึงก็คืออันนี้เฉพาะโดยตรงนะถ้านับ โดยอ้อมด้วยเนี่ย เกือบ5ล้าน เกือบ5ล้านรายนะปี 2019 นะ โอ้เยอะมากเลยนะครับอันนี้มันแซงการเสียชีวิตจากโรคเอดส์และมาลาเรียไปแล้วนะฮะ เยอะมากจริงๆแล้วก็อย่างที่เขาบอกเนี่ยถ้าเกิดปัญหานี้ไม่แก้นะครับยังใช้ยากันอย่างผิดวิธีต่อไปเนี่ย ปี 2050 เนี่ยการตายจากโรคดื้อยาเนี่ย จะเท่ากับมะเร็งเลยนะปีละ10 ล้านคนคือเรียกว่า น่ากลัวมากนะต้องฝากเลยนะการใช้ยาเนี่ยใช้ผิดนี่คือเป็นยาพิษจริงๆนะ
ใช่ครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่เคยมาอยู่ในชัวร์ก่อนแชร์มาออกในชัวร์ก่อนแชร์ Live นะครับหลายครั้งอยู่แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ให้สัมภาษณ์ กับรายการชัวร์ก่อนแชร์เราหลายครั้งมากๆนะครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลนะครับอาจารย์ก็ทำงานเรื่องนี้ หนักหนาจริงๆนะครับแล้วก็ หลังไมค์เวลาคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็จะมีเคสมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการดื้อยานะครับ การใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไม่สมเหตุผล นะครับ มาเล่าให้ฟังอยู่ซึ่งน่ากลัวมากๆนะครับน่ากลัวมากๆจริงๆบางทีตอนสัมภาษณ์นี่ก็อาจจะมีข้อมูลข้อเท็จจริงที่เล่าเรื่องไปแต่บางเรื่องเนี่ย พอฟังหลังไมค์นะฮะฟังสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟัง ต่อหรือว่าขยายความต่อหรือลงรายละเอียดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรามันเป็นการดื้อยาที่พี่ตั้มหยิบยกขึ้นมาพูดคุยวันนี้มันเป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการให้ดีเนี่ยอนาคตเดือดร้อนกันหมดแน่นะครับเดือดร้อนกันหมดจริงๆเพราะว่า เชื้อโรคมันทนต่อยาแล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเพราะเมื่อมันทนต่อยาเนี่ยมันก็สามารถขยาย จำนวนของมันได้ มากขึ้นเรื่อยๆโดยใช้มนุษย์เนี่ยเป็น
อืม
host นะฮะ
อืม
มันจะไม่เหมือนว่าถ้าเรามีภูมิต้านทานหรือยาใช้ได้อย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับ พอเชื้อโรคเข้ามาในตัวเราปั๊บมันก็หยุดที่เราถูกไหมครับแต่ว่าพอดื้อยาปั๊บเนี่ยเชื้อโรคมาที่เราแล้วมันไม่หยุดที่เรานะครับมันก็
อืม อืม
จะไปสู่ที่อื่นดังนั้น เราเนี่ยจะกลายเป็นที่ขยายพันธุ์
ใช่
โรคที่ดื้อยาเพิ่ม
นะสำคัญที่สุดเลยที่เขาบอกให้กินให้หมด หมดแพ็คเนี่ยอันนี้สำคัญนะบางคนแบบหายแล้วหยุดดีกว่าเนี่ยไม่ได้นะฮะอันนี้สำคัญเลยสาเหตุของการดื้อยาคือถ้าเกิด
อา ก็ต้อง ยาปฏิชีวนะเนี่ยต้องใช้
เชื้อมันยังอยู่อ่ะ
ต้องใช้อย่างเคร่งครัด
แล้วเราหยุดไปเนี่ยไอตัวที่รอดเนี่ยคือตัวที่จะเป็นเชื้อดื้อยาเนี่ย อ่า
ใช่ อย่างไรก็ตามนะครับอาจารย์พิสนก็อธิบายเพิ่มนะครับ
ครับ
ว่า ถ้า คือเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมีการ เราพบว่ามีบางครั้งเนี่ยมีการจ่ายยาปฏิชีวนะ นะครับหรือว่ามีการให้ยาหรือว่ามีการซื้อยาหรือว่ามีการมอบยา
อืม
หรือใช้ยาปฏิชีวนะ ในแบบที่ไม่ควรใช้ อยู่พอสมควรเลยนะครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
การที่ใช้มาก พอสมควรเนี่ยแล้วก็บางครั้งเนี่ย ใช้โดยที่ไม่ได้ไปฆ่าแบคทีเรียจริงๆเนี่ย นะฮะเช่นเป็นหวัดเกิดจากเชื้อไวรัส
อืม
แล้วก็
อืมอืม
อาจจะมี อยู่ๆก็ไปได้ยามานะฮะไปได้ยาบอกว่าอันนี้ยา เรียกว่าตัวแรง
อย่าดี
นะฮะแล้วก็ต้องกินให้หมดนะฮะทั้งๆที่จริงๆยานั้นเป้าหมายอาจจะเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียแต่เราไม่ได้ป่วยด้วยแบคทีเรียเราป่วยด้วยไวรัส
อ่า อืม อันนี้ อันนี้คือผิดตั้งแต่ต้นทางแล้ววินิจฉัยผิดเลย
ใช่ๆผิดตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับแล้วก็ แล้วเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้ ก็จะกลายเป็นหนึ่งในทบของปัญหาดื้อยาแล้วกันนะครับโอ้จริงๆปัญหาดื้อยานี่ซับซ้อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะชวนอาจารย์พิสนมาเล่ารายละเอียดที่น่ากลัวให้ฟังนะครับแล้วก็
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะในชัวร์ก่อนแชร์เราเคยทำเป็นวิดีโอสั้นๆไว้นะครับก็พิมพ์คำว่าดื้อยาพิมพ์คำว่ายาปฏิชีวนะพิมพ์คำว่า RDU ซึ่งย่อมาจาก Rational Drug Use หรือว่าการใช้ยาอย่างสมเหตุผลนะครับอาจารย์พิสนเคย ให้รายละเอียดไว้หลายเรื่องเลยนะครับแล้วก็ จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้และตระหนักเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่สมมุติว่าคนเราเนี่ยตระหนักเรื่องนี้นะแต่คนรอบชุมชนของเราคนในชุมชนของเราคนรอบตัวเราไม่ตระหนักเรื่องนี้
อืม
ไอ้เชื้อดื้อยาจากเขาอะก็มาถึงเราได้อยู่ดี
อืม
นะครับอันนี้คือ
ครับ ครับ
โหดมากนะครับก็เป็นเรื่องที่
อืม
เราต้องอาศัยความร่วมมือกันจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงอะเชื้อนั้นอาจจะมาถึงเราได้อยู่ดีนะครับ
ครับ